เป็นยังไงกันบ้างครับกับมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนล่าสุดอย่างตอนที่ 254 ผมว่าหลายๆคนที่อ่านไปแล้วเนี่ยน่าจะรู้สึกว่าไอ้ตัวลูปเนี้ยมันยังไม่หลุดพ้นไปสักทีนะครับนั่นคือมีผู้ใช้คุณไสยคนใหม่โผล่มาได้โชว์พลังเทพสุดท้ายถูกสุคุนะตบแล้วก็วนเวียนกลับไปมีผู้ใช้คุณไสยคนใหม่เข้ามาแทนโชว์ความเทพแล้วก็โดนตบอีกครั้งมันเป็นลูปอย่างเงี้ยที่หลายคนรู้สึกว่ามันไม่จบสิ้นกันสักทีครับและในตอนปัจจุบันนี้เนี่ยผู้ใช้คุณไสยคนล่าสุดที่จะลงสนามไปต่อสู้กับสุคุนะแทนเหล่าผู้ใช้คุณไสยคนอื่นๆจากทางโรงเรียนเสเวที่ได้พ่ายแพ้ในการต่อสู้ไปแล้วก็คือตัวมิเกลผู้ใช้คุณไสยจากต่างประเทศซึ่งเคยมีบทบาทเด่นๆอย่างการต่อสู้กับอาจารย์โกโจและยังสามารถรอดชีวิตมาได้ในอีเวนต์ขบวนร้อยอสูรจากมหาเวทผนึกมารภาคศูนย์นะครับแล้วทีนี้ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันยังค่อนข้างวนเป็นลูปการต่อสู้อย่างนี้อยู่และจู่ๆเอาตัวมิเกลมาเนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็สงสัยว่าตัวมิเกลนั้นจะสามารถทำอะไรสุคุนะได้จริงๆอย่างนั้นหรอเพราะอย่างในภาคศูนย์ตัวมิเกลยังพ่ายแพ้กับอาจารย์โกโจเลยถ้าไม่ติดว่ามีเชือกสีนิลเนี่ยก็คงแพ้ไปตั้งนานแล้วแต่ตรงนี้เนี่ยมันคือมุมมองของทุกคนที่เห็นผ่านในภาคที่ศูนย์เท่านั้นครับแต่จริงๆแล้วทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าอาจารย์เกเกะนั้นได้แอบวางตัวละครมิเกลให้เขาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเรียกว่าอาจจะอยู่ใกล้เคียงกับในระดับอาจารย์โกโจที่เรียกว่าเป็นอาจารย์โกโจจริงๆไม่ใช่ระดับโกโจปลอมๆนะครับแต่ถ้าถามว่าตัวอาจารย์เกเกะได้แอบวางแผนนั้นไว้ตอนไหนทำไมทุกคนถึงไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพูดคุยกันครับซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลที่ผมเอามาทั้งหมดคือข้อมูลจากตัว Official และจากปากตัวอาจารย์เกเกะเองนะครับและก่อนไปรับชมกันก็อย่างเช่นเคยนะครับในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าคุณยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยต้องขอบอกว่าตัวคลิปนี้เนี่ยผมได้จัดทำตั้งแต่ในวันอาทิตย์ที่มหาเวทผนึกมารตัวเต็มตอนที่ 254 เนี่ยได้ on air ผ่านมังงะพัดแล้วนะครับแต่ผมคาดว่าน่าจะลงให้กับทุกคนได้ดูในช่วงราววันพุธก่อนที่ตัวเทคหลุดสปอยในตอนที่ 255 จะโผล่มานะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปตามในคลิปนี้หรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่าตัวมิเกลเนี่ยอาจารย์เกเกะเคยถูกถามเกี่ยวกับเรื่องของเขาไว้ตั้งแต่ในปี 2021 แล้วครับแต่ทว่าในบรรดาคำถามทั้งหมดคำถามที่เกี่ยวข้องกับมิเกลจริงๆเนี่ยดันมีแค่ไม่กี่คำถามเท่านั้นนะครับเริ่มจากคำถามแรกก่อนเลยก็แล้วกันครับตัวมิเกลเนี่ยเป็นผู้ใช้คุณไสยที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นอย่างนั้นเหรอตัวอาจารย์เกเกะได้บอกว่าไม่ใช่เลยมิเกลเนี่ยเป็นผู้ใช้คุณไสยที่อยู่ต่างประเทศและสาเหตุที่เขามาอยู่ในประเทศญี่ปุ่นในภาคศูนย์และได้ทำการต่อสู้กับอาจารย์โกโจก็เพราะว่าตัวเกโทเนี่ยได้ทำการจ้างวานเขามานะครับนั่นก็หมายความว่าที่ต่างประเทศเองมันก็มีผู้ใช้คุณไสยซึ่งตรงนี้เราก็รู้อยู่แล้วผ่านการเฉลยจากปากตัวละครที่มีชื่อว่ายูกิที่เป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษอีกคนหนึ่งของทางโรงเรียนไสยเวทนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้แปลกใหม่อะไรแต่บางคนไม่รู้ผมก็เลยมาใส่ไว้ให้นะครับซึ่งบทบาทของตัวมิเกลเนี่ยมันควรจะจบไปตั้งแต่ภาคศูนย์ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ประเด็นคือในฉบับรวมเล่มหลายๆตอนนะครับประมาณ2ตอนได้นะมันจะมีอยู่2ฉากครับที่เราจะเห็นตัวยูตะกับตัวมิเกลอยู่ด้วยกันรวมไปถึงทางด้านของยูตะเนี่ยได้มีการพูดไว้ด้วยถึงตอนที่ท่านเทนเกนได้บอกวิธีการคลายโกคุมงเคียวหรือขอบเขตประตูคุกเพื่อช่วยอาจารย์โกโจออกมา โดยตอนนั้นเนี่ยท่านเทนเกจะบอกว่ามันจะมีหอกพลิกฟ้ากับเชือกสีนินที่ตัวมิเกลใช้ใช่ไหมครับและยูตะก็ได้บอกว่าตัวเขาได้เดินทางกลับไปที่บ้านเกิดของมิเกลพร้อมกับตัวมิเกลเลยนะเพื่อไปตามหาเชือกสีนินแต่ก็พบว่าไม่เจออะไรเลยซึ่ง point ตรงเนี้ยมันเป็น point ตบตาทุกคนเว้ยถ้าถามว่ามันตบตาไงใช่ป่ะคือเหมือนตัวอาจารย์เกเกะอ่ะสื่อออกมาอยากให้เราคิดว่าตัวอาจารย์โกโจอ่ะได้เจอกับมิเกลและให้มิเกลเดินทางกับยูตะไปเอาเชือกสีนินซึ่งตรงนี้การที่ทุกคนจะเข้าใจแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับเพราะมันสื่อแบบนั้นจริงๆซึ่งตัวผมก็เข้าใจแบบนั้นจนกระทั่งผมไปเจอในตัวบทสัมภาษณ์ครับที่ตัวผู้สัมภาษณ์เนี่ยได้ยิงคำถามตรงๆกับอาจารย์เกเกะไปเลยคือตัวผู้สัมภาษณ์เขาสงสัยครับว่าในตอนนั้นอะมิเกลอยู่กับยูตะยูตะไปทำอะไรกับมิเกลกันแน่อาจารย์ก็เลยตอบตรงๆว่าไปหาเชือกสีนินนั่นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นอะทางด้านของอาจารย์โกโจอะได้เจอกับมิเกลอีกครั้งแล้วบังคับมิเกลให้ไปฝึกยูตะใช่แล้วครับทุกคนฟังไม่ผิดฝีมือของยูตะที่แข็งแกร่งขึ้นขนาดนี้จนถึงณปัจจุบันเนี่ยที่สามารถต่อสู้กับสุคุนะได้อย่างที่เราอ่านกันแล้วรู้สึกว่ามันโคตรมันเลยเนี่ยคนที่ฝึกเขาไม่ใช่ทั้งอาจารย์โกโจและไม่ใช่มากิแต่คือตัวมิเกลนั่นเองครับพอผมเห็นบทสัมภาษณ์ตัวเนี้ยผมก็เลยย้อนกลับไปเพื่อจะทำลายเทียบกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เปิดใครยังไม่ทราบนะครับทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วว่าในภาคศูนย์ยูตะคือผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษจากการที่ตัวเขานั้นมีลิกะแต่หลายๆคนก็ลืมไปว่าหลังจากที่ตัวยูตะได้สูญเสียลิกะแบบจริงๆไปแล้วนะครับที่ไปเกิดใหม่นะตัวยูตะเนี่ยได้ถูกลดระดับขั้นลงมานะครับจนเรียกว่าแทบจะติดดินเลยก็ได้แต่เขาเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนไต่เต้าตัวเองขึ้นไปเป็นระดับพิเศษอีกครั้งหนึ่งซึ่งเท่ากับว่าณปัจจุบันนี้ตัวยูตะเป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษได้จากฝีมือของตัวเองไม่ได้จากลิกะเหมือนกับในภาคศูนย์นะดังนั้นแล้วตัวเขาเนี่ยก็ต้องมีฝีมือพอสมควรใช่ไหมครับแล้วพอเรามาเรียบเรียงไทม์ไลน์กันดูดีๆแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากเลยว่าคนที่ทำให้ยูตะแข็งแกร่งได้มากขนาดนี้เนี่ยคือตัวมิเกลจริงๆครับเพราะถ้าเราไล่เรียงกันตามไทม์ไลน์จริงๆในช่วงที่ตัวยูตะเดินทางไปหาเชือกสีนินกับมิเกลอ่ะมันมีระยะเวลาหรือ range ความห่างอ่ะเพียงแค่ประมาณ1เดือนเท่านั้นครับซึ่ง1เดือนยูตะไม่น่าจะเก่งได้มากขนาดนี้นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วตัวอาจารย์โกโจอ่ะน่าจะเจอมิเกลหลังจากจบการต่อสู้กับเกตโทนั่นแหละและให้มิเกลเป็นคนฝึกยูตะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับก็อย่างว่าตัวอาจารย์โกโจมันสอนใครไม่เก่งขนาดตัวคุซาคาเบะเคยยังด่าอาจารย์โกโจในช่วงการต่อสู้ต้นๆของศึกชินจูกุเลยนะครับอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับคือในตอนนั้นตัวอาจารย์โกโจจู่ๆก็ใช้คันอิริวิคิได้ใช่ป่ะคุซาคาเบะที่เห็นเนี่ยก็เลยบ่นออกมาว่าไหนอาจารย์โกโจมันบอกว่ามันใช้ไม่ได้ไงวะแล้วทำไมตอนนี้มันถึงใช้ได้อะพวกนักเรียนของอาจารย์โกโจก็เลยบอกว่าก็อาจารย์โกโจสอนใครเป็นที่ไหนล่ะนั่นก็เลยทำให้ตัวคุซาคาเบะตะโกนด่าออกมาและใครเสอะส่งให้แม่งไปสอนเด็กปีหนึ่งวะนะและทีนี้ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่ตัวผู้สัมภาษณ์ได้ถามกับอาจารย์เกเกะแล้วนะครับในตอนนั้นเนี่ยผู้สัมภาษณ์ได้ถามไปว่าแล้วตัวอาจารย์เนี่ยมีข่าวหรืออัปเดตอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับตัวมิเกลให้เราบ้างไหมอาจารย์เกเกะก็เลยตอบไปว่าไม่มีอะไรมากสั้นๆเลยนะมิเกลเนี่ยเก่งมากแค่นี้เลยครับซึ่งจากบทความและบทสัมภาษณ์ทั้งหมดที่เราได้ไปเจอมาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันแล้วนะครับว่าตัวมิเกลเองเนี่ยก็เก่งจริงๆไม่ใช่ขี้ๆเหมือนกันแต่ตรงนี้ก็เป็นข้อสงสัยจากตัวผมเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าตัวมิเกลเนี่ยเหมือนมาปูบทจริงเดี๋ยวก็คงจะต้องแพ้แหละครับคือต่อให้ตัวมิเกลจะเป็นคนฝึกยูตะมาก็ตามแต่ผมคิดว่าไอ้สิ่งนั้นเนี่ยเหมือนแค่เอามาโม้ในการทำแต้มต่อให้กับสุคุนะได้ประมาณ1ตอนเท่านั้นเดี๋ยวตอนถัดไปเนี่ยก็น่าจะตัวเป็นกากบาทมีรอยไขว้เหมือนกับคุซาคาเบะนั่นแหละและยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับในจุดสงสัยอีกจุดหนึ่งของผมก็คืออาคมต้นกำเนิดของมิเกลที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่หรือว่าจริงๆแล้วตัวมิเกลจะคล้ายกับคุซาคาเบะหรือมิวะนั่นคือไม่มีอาคมต้นกำเนิดเก่งแค่วิชาสายการต่อสู้จิวจุสุแล้วก็มีเชือกสีนิลมาใช้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยสามารถทดแทนในส่วนที่ไม่มีอาคมต้นกำเนิดได้แต่ถ้าเกิดตัวมิเกลมีอาคมต้นกำเนิดขึ้นมาจริงๆไออาคมอันนั้นมันคืออะไรแล้วมันจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ไหมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดน่าสนใจนะครับและยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบในตัวอาจารย์เกเกะตรงนี้นะถึงแม้เนื้อเรื่องบางส่วนมันจะดูมีบกพร่องก็ตามแต่ตัวอาจารย์เกเกะเนี่ยเหมือนเขาพยายามจะเอาสิ่งที่เขาพูดนะครับมาวางไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างเต็มที่บางคนอาจจะมองว่าจับฉ่ายก็ได้ซึ่งบางครั้งผมเองก็มองอย่างนั้นเหมือนกันนะครับแต่อย่างกรณีของมิเกลเนี่ยอาจารย์เกเกะอาจจะรู้สึกว่ากูนึกไม่ออกแล้วว่ากูจะเพิ่มตัวละครตัวอะไรใหม่เข้ามาดีวะอ๋อใช่สิในปี 2021 เนี่ยกูเคยให้บทสัมภาษณ์ไว้นี่หว่าว่ามิเกลมันเก่งมากงั้นกูก็ยัดมิเกลที่กูเคยบอกว่าเก่งไว้มาสู้กับสุคุนะแม่มซะเลยนะครับเรียกว่าเป็นการใช้ตัวละครให้คุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่คุ้มค่าในที่นี้ค่าไม่ใช่คอควายนะครับแต่เป็นค่าคอละครังที่แปลว่าค่าแล้วสำหรับเพื่อนๆเลยครับหลังจากได้ฟังคลิปนี้จบได้รู้บทสัมภาษณ์ได้รู้สิ่งที่ตัวอาจารย์เกะได้แอบวางไว้เกี่ยวกับตัวมิเกลมาตลอดเพื่อนๆคิดว่ามิเกลเนี่ยจะสามารถทำอะไรสุคุนะได้ไหมหรือเรามาทายกันดีกว่าครับว่าทุกคนเนี่ยจะให้โอกาสมิเกลได้เฉิดฉายทั้งหมดกี่ตอนอย่างตอนนี้คนที่ไวที่สุดก็จะเป็นคุซาคาเบะกับฮาจิเมะคือเฉลี่ยอยู่ราวประมาณ1ตอนนิดๆเกือบ1ตอนครึ่งนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าตัวมิเกลเนี่ยจะสามารถอยู่ได้เกินนั้นไหมยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาว่าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับใครยังไม่รับชมประวัติการเดินทางของตัวละครจากเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารหรือจะเป็นเรื่องอื่นรวมไปถึงคอนเทนต์ต่างๆที่น่าสนใจก็สามารถกดรับชมได้แล้ววันนี้ผ่านตรงลิงก์ที่กำลังแสดงอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับไว้เจอกันทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่
แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix theater นะครับ